น้องไส้ข่อยจากทีมงานคำผุนรวมมิตรกับบ้า เอามาเด้อกันเสียให้อ่ะอันบ่ให้บ่ยอมเนี่ย เวคำนางสังขเทาหัวใจยังหนุ่มไอ้หัวยมเป่ยผู้ตีคิวเสสาวปวดเจ้าเจ้าเบาแก่ไปแห้งไผ่สิมาเป็นแป้นเกี่ยวเขียนน้ำอายไปเจ็บเอาน้ำเสาเขาว่าก็หาว่าเท่าเศร้าถอนจะวังเฉียดมักตังเบาทางหัวงูให้ลงงูลงลุ่มอย่างเดียวพอได้อดได้ใจอดเอาไว้ อดได้ใจเขาได้ยำยำจะเจ็บจะซ้ำโอ้ยซ้ำพ่อกูนอนเน่าและฮอนให้ต้นก่อนได้ใจเน่าและฮอนให้ต้นก่อนได้ใจซ้ำมีไผ่มามากให้สั่งสู้กับแฟน แต่รุ่นเดียวกับพี่เขามีลูกสี่หนึ่งหญิงสักชายทิศพุลทิศพงสมชายทิศพุลทิศพงสมชายสมบัติสมหมายเขามีคู่ครองแต่เราไม่มีคู่จองมันปวดกระดองละมองม่นหัวใจ รักใครชอบใครสิเบาผู้ใดสักนักในอุราแต่ได้ผู้สาวบอกป่ะเรียกหลงเรียกหน้าอายเขาเหลือเกินบอกรักทำไมเขาเมินบอกรักทำไมเขาเมินเดี๋ยวนี้เขาเชิญ ไป ขึ้นคานเออทอง ฮึบฮึบ มาให้น้องผู้สาวงามน้ำหนึ่งมาให้น้องผู้สาวงามน้ำหนึ่งผู้สวยสัตว์จึงคือเจ้าผู้เดียวพ่อพี่เกี่ยวเจ้าผัดว่าของกูบออีดูพ่อเมียดมาสั่งความลงใดพอหัวใจให้มันก็มีเต็มร้อยสู่บ่ถอยแรงเศร้าต่อคำจะคำเยยๆเคยพ่อเป็นหง ว่าอีตูยังแลนลงคอคันได้ร้องสิบกันผู้เบาเว้งยังเพ แก่ก็ยังมีไฟทำไมทำไมบอกว่าหัวงู แก่ก็มีหัวใจทำไมทำไมบอกว่าหัวงู ก็งูสองคำก็งูคำก็งูสองคำก็งู งูก็งูหลอกเสียกงูหลอกเสียกรักเดียวสปอร์ตบอกกัดบ่ตอดละเมอละงูจงอางถึงกัดกับว่าเจ็บดอกนางกัดยีกัดยอกดอกนางเอาไหมเอวบางมารักคนหัวงูเอ้ย ขันเป็นสู้อายสิเศร้าเป็นงูเด้อสู้ของพี่บ่ตีบ่เท่าเสียวสอนผมนอนได้คู่สอนเพื่ออุ่นคนดีสิบ่มีใจสองหักเดียวคือเจ้าย้ำแรงเขาในเหือนสิกอมย้ำกินสิปอนหนาวหอนผัดปีให้เจ้าสีนิ้วสั่งทั้งการให้เจ้าสีนิ้วสั่งทั้งการบ่ว่างั้นนักเบาพี่สิเป็นคนสวน พี่สิเป็นเออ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 โอ้ยคนสวน
โอ้ว่าเสาอยู่กับย่าง
ฟ้อนบ่ได้มันฆ่าเสา ฮึบฮึ
อ่ะสวดสวดนะครับพี่น้อง
นี่แหละพี่น้องเพิ่นว่า ศิลปินหมอลำ เออคนฟังก็คือกันบ่มีผู้ใดแรงน้ำใจจักคนนั่งลงสะก่อน
นั่งรู้เห็นยัง
เออธรรมดา
ธรรมดาจังไหน
พี่น้องบ้านใกล้เรือนเชียงเฮา
เดี๋ยวเดี๋ยว ตรวจเขาไปนี่ฝนตกลิ้นใส่กูห้าทั้งท้องมึง
พี่น้องบ้านใกล้เรือนเชียงเฮาตกทุกข์ได้ยาก
เออ
เออเห็นพี่น้องลำบากบ่ได้เนาะคู่น้อยเนาะ
แมนค่ะแมนแมน
เออซอยกันตัวเฮาเกิดเป็นคนไทย
แมน
บ่ว่าสิเป็นชนชาติใด
ไปเอาเงินสักเกิน
เกิดเป็น บ่ได้ไปขายใส่กอกติ บ่ได้สิแตกดอกใส่กอกลูกสาวไม่ยนั่ง มักเมียเขา ลูกไส้กูตัวนี้ จะเป็นมึงหักข้อกูเสนาลูกสาวกูหักเนาะ ไม่ใช่ว่างไปใส่นอกบาดนี้พี่น้องฟังเพลงแล้วหันฟังล่ำซ้ำเติมให้มันซึมอยู่เรื่อยคือน้ำบ่อไส้เพิ่นว่า
แมนค่ะ
ผู้น้อย
จ้ะ
ศิลปินทีมงานบุญเลิศวิเศษศิลป์
แมน
จากบ้านแสงสว่าง
เออ
อำเภอหนองแสงพี่น้องซอยเสียซอยสนับสนุนในเด้อ แต่ว่ามาคิวสุดท้ายหมูบ่มีผู้เบิ่งกะสร้างหมูข่อยอยากล่ำ
มกข่อยหน้าด้านเนาะ
เออ
มักย่องความเด้หมอลำบุญเลิศ
เออมือนี้มาหน่อยมือนี้มาหน่อยพี่น้องเอาบาทนี้ศิลป์เอาก่อนล่ำก่อนล่ำเลี้ยงหุดสามเป่าเนาะ
เอาล่องล่องลำเบิกกระดู
ก่อนล่ำเลี้ยงหุดสามเป่าล่ำปีใดเหรอ
ฮะ
ล่ำปีใดหุดสามเป่านี่บุญเลิศวิเศษศิลป์ล่ำปีใด
ปีก้อนปอบทางท้องมึง
มันเจอบ่ได้
หาขวางไว้สากได้ล่ำสองปีสามปีมึงมันเพราะกระตั้งวงได้สามปีนึง
เอออยาสดาหลาย
เอาล่ำล่ำ
โอ้ยผู้บ่าวเก็บขยะมาเอาเงินน้ำข่อยเด้อ
โอ้ยล่ำ
มาบัดนี้ เฮียงสิได้ก้าวตาน นิทานภาคโพธิสัตว์จากใบลานอยู่ในวัดเพิ่นขัดมาหนอเจ้าเบา
มาเสียงดีแต่กินฉี่หมดจะกล่องมังแรง
ต่อแหล นิทานหูดซ้ำเป่าลูกหลานเอามาเล่นเวรกรรมยะนำไหล จุดประสงค์สีดำลงยึดไว้คำพีเข้าแต่เก่ามา ต่อจากเท่ากำพา นี่ละว่าจะให้กูทาดนยังวะ มาล่ำจะคว่ำกระดอกไอ้ว่าสั้นบัดเมาหอแล้วศิลปินนางซืบเลือบอยู่ สิมาเขียวขึ้นกับว่าได้ ยานผู้มาหลังเฉียด ต่อจากเท่ากำพาเขาเถ่าแล้วเขาก็เลยบอกกล้าว่าให้เขา
เออ
ไปต่อไก่ลงหูจังมาเปลี่ยนโคลูกระต่ายคำเห็นอม หมดสามปมสามเป้าพอเอาเมียผัดมีลูกมีพันธะผูกของเลยพาใหญ่ห่างสถาน นครทำใหญ่กวง มีบ่วงจองให้จำไปกลัวสิถึงหลักชัยเจียบแม่นตายวายเมียน เดินนิทานให้มันเพียนเรียนนำคู่หูนำพอโอ้
ว่าไป
โอ้ย มันลงไปยัง บ่แม่นเดาแม่นดนให้คนเท่านายแนง เฮียมสิแปลงคำตาลพระผู้บ้านต้านต่อ สามธิดาผู้น้อยสิคอยต้านวางสนอง เศร้าลำแม่ม มีแนวใดขัดของมองใจเจ้าเอ๋ย ให้ไขท่ามาเลย อย่ามาโทษเสียงกูเด้
อีปอบมาสู่กูแห้งผีผี
อย่ามาโทษเสียงกูเด้
ป้ายโทษเสียงโทษหยัง
โทษทาโดน บอกแล้วว่าอย่าเอา บอกแล้วว่าอย่าเอาต้มขาจักไก่มาไก่มาไก่กับข้าวปุ้น กูก็กินบ่ถึก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปีไก่มันรับอยู่บ้านนาดี ปีไก่รับอยู่บ้านนาดีมันคือว่าเสียงเป็นจังสี่วันเถอะ
มันบ่เสียงเป็นจังซี่ละมือนี่มันเป็นน่ะ
มันคือเป็น
บ่เป็นจะได้ น้ำยาข้าวปุ้นกูก็ว่าแม่นน้ำยาข้าวปุ้นกูก็
บ่แม่นน้ำยากระปุ่นดอกว่า
กูตักเบิดแห้งอ่อนอ่อนแอนอีหา
บ่ได้สักแตกขีนหรอกว่า
บ่ กูเอาข้าวปุ้นใส่จานเรียบร้อยเอาถั่วงอกเอาบักถั่วห้อย
เออ เออ
กูก็บ่เบิ่งหม้อน้ำยาข้าวปุ้น
เป็นอย่างบัดนี้เนี่ย
ตักใส่จานแล้วมันมันบวชบักอื้อ หาทางเมมกูศูนย์
โอ้ยอีหาทางทองไม้ตักบวชบักอือใส่ขึ้นขนมเสียนละวะนี่แม่
สิบ่คือขี่เก็บท้องนี่บ่
อาบัดนี้คู่น้อยให้เขาเตยซะบัด
เต้ยอย่างเดียว
โอ้ยสมัญญากโมตบักกอกกูสิใส่เอาจักบาทซ้ำสะดอก อันใบใบลอยให้บ่เป็นติแม่ยายว่างนี่แม่
อะ เป เมื่อเป็นตะไดพัดใดตะบันทยม
เอาบ่แม่นได้คุณแม่ว่างกราบเนี่ยคุณน้อยตั้งแต่กี้เล่าติดตามเฮามาตั้งแต่ศิลปินผู้ไทยผุนเด้เนี่ย
ว่า โอ้ค่ะกราบสวัสดีค่ะคุณแม่โอ้ยบักขึ้นมาพ่อเนาะ
มึงจือเราได้อยู่ติ
เฮ้อ
สันดานเอ้ยเอาแนะนำ
กูอยู่วีระภูมิตั้งแต่ปีห้าสองคุณ
แนะนำพอพญา ปีสีมานี่ทีมงานหมดเลยพิเศษศิลป์เรื่องใหม่เรื่องใด
บัลลังก์ทรราช
แม่บัลลังก์ทอละลา
อืม
นี่ พอพญาใหม่
เมียน
พระเอกเก่งเก่งธนรักษ์เพชรภูพาน
อันนี้พ่อพญาไหม
พ่อพญาใหม่เนี่ย
เอออัน
น้ำห้อยน้ำห้อย มึงชื่อหยังก่อเหรอ
โอ้ยอด
ฮะ
เว้าน้ำลูกน้ำเต่าไปยังจังเว้าว่าเพราะแท้
เอากูบอกหูจักซื้อมัน
ก็ต้องถามว่าตัวซื้อมาจังไหนลูกวางสิตัว
ซื้อว่าจังไหนล่ะคำ
เออ
ทีมธนพัฒน์ครับ
น้องทีมธนพัฒน์พี่น้องสวดๆแน่
พี่น้องคะ
อย่าเฝ้าเออ
ปีนี้รับบทเป็นน้องพระเอก
เป็นน้องพระเอก
เป็นน้องของนพคุณ
เป็นน้องของนพคุณ เอานี่บัดกูขึ้นได้เล่นเป็นยาไว้คุณ
เออ
อันให้ถามแน่พระเอกอหย่างเกาะ
ทีมธนพัฒน์ครับ
ทีมธนพัฒน์อันใดผัวไป
โอ้ย พระเอกจังไรจังสิเอาผัวเจ้าเนี่ย
จากแล้วกูเห็นเขาเอาลายแล้วไหม
มันบ่เป็นพระเอกวงอื่น
เอออันบ่ท่านใดๆเมียเด้อพี่น้องเด้อรอรอซิ่งซิ่งอยู่เออนั่นละบ่ท่านได้แตกจักเทียดอกน้ำนะ มาแนะนำตัวอีคุ้ย
นะ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบอกจังสันจังสี
เป็นหยัง
ลูกกูมันหูหนวกลูกกูได้หันไหม
เอาหูหนวกติ
เอ๊ะ
เฮ็ดจังไหนมันจังสีหูจัก
อ้าตามตามธรรมดาเรียกว่าน้ำข้นหูหนวกต้องเว้าอ้าปากกว้างๆอืม
อาปากกว้างๆอ๋อ
เออ
เออ
ปาดเลี้ยวหน้าใจปัน
อีปอบนี่บ่เป็นตะขึ้นไปหานออะไรทั้งพูดแล้วกูว่านั่น
มันเป็นหยัง
กูทิมฮอตสอบนออะไรผมเด้อนี่เด้อ
มันซื้อว่าจึก
อีเจอ ไปแนะนำตัว เอามึงบอกนะมันกูบอกว่ารู้เรื่องดอกกับพี่บ้า
แค่สี่แหละสูว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเดี๋ยวกูจะเล่าสู่ฟัง
แสดงว่าสูเป็นผัวกับเมียกันเนี่ยเดี๋ยวนู้น
โอ้ยปวด แม่กับลูก หาทางท้อง
เจอ
แค่
นั่นเห็นบอมามันตอบกู
โอ้ยมาพากูเบิงพี่บ้าเล่นของให้หน่อยสนบันเนาะ
เพิ่นบอกว่าให้แนะนำตัว
อ๋อ
ว้าวอีปอบหนักวันเอามือมาท่า
แนะนำตัวลูกแนะนำตัว
จึกค่ะ
เบาเบามึงสิไต่ทีเดียวนี่ เบากระเทยสกล
มึงไปหยังก่อ โอ้ยอีพายุนทะเลเอ้ยเนาะ ฝ้าวแนะนำตัวพี่น้องอยากเต้ยฮะน่ะ
จึกค่ะจึกจึกเออ
แนะนำตัวอีผู้จัดการสวนสัตว์เขาสวนกวาง
อันอด
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือ อย่าพึ่งหลายอีควาย อันนี้คือตลกน้องใหม่ ประจำทีมงานบุญเลิศวิเศษศิลป์
เออโอสบาเน่ประกาศให้แน่ทอ
มา <laughs> มาปีนี้
ปีใด
ปีนี้แหละ
โอ้ปีนี้ตี
ไม่ไม่หมัดหมาดว่าหันถอ
อืม
อ่ะแนะนำตัวว่านถอ
ไปตัวกูมากก่อน
อีเวิร์ตัว
นั่น
เขายังรถรถยังไปหา
รถจักรยานห่างเมื่อไหร่ อย่าเบ้าดูอย่าเบ้าดูกูแนะนำตัวจักบาทก่อน
เออ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องดิฉันเองน้องออนแอนสาวน้อยร้อยกิโลจากเมืองอุดรค่ะ
สวดสวด
ค่ะฝากเนี่ยฝากตัวนะคะพี่น้อง
โอ้ยเขาเจ้าบ่รับฝากดอก
ไปยัง
มึงผู้ใหญ่โพด
กระเทยผีจากสี่แยกบ้านขางัวครับ
เอาเปิดต้นเลยวันถั่ว
เอาบัดนี้สิให้
เอาจากอีนี่ไปก่อน
เอาล่ำเตยให้พี่ให้น้องฟังศิลปินผู้มากความสามารถพี่น้อง
อ่ะคนหลังยังค่อยของคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพร
เออเมื่อนี้ทีมงานมูลนิธิเพิ่นกมาหลายผมอัดอัดอัลบั้มให้ศิลปินสาวออนแอนแล้วครับอยากเป็นศพให้พี่เจ็บ
โอ้ย อัลบั้มยังเกาะอยากเป็นศพให้พี่เก็บ
อย่าวางจันทอ กูแม่นใช่ตาคันโทษนี่ เอาค่ะใจพี่เอาใจน้องนะคะน้องผู้เฒ่าผู้โถจักน้อยแม่บ้านก็แล้วกันคนหลังยังคอยค่ะต่อด้วยลำซิ่งค่ะขี้ไม่ยิ่งเด้อจานเด้อ ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยรู้บ้างคนหลังเขาคอยตะวันลอยสลับข่าวพาสุเมนนกน้อยแค่คู่มายามเย็นทางฟ้าเป็นมองเห็นเช่นสีกาจับตามือว่ามีเงินสิ แต่แสนปวดหัวใจ หรือไป พบสามัยหนึ่งในสยาม คุณน้อยฟ้าคอยทุกชั่วโมงยามฟ้าสีครามเมื่อยามเย็นใจลอยลอย คนวันอ่อยกับสีลอยคอยพร้อมกันเนียพี่นี้จากน้องเสียหัวละพอบ่น้องจะงอดออกขอไปสิกันละตกแค่กลางวันฟ้าไม่ใช่มาเออ จะเดินหรือว่าจะนั่งเมื่อพี่สั่งมาสะกิดหัวใจพี่หนอคิดถึงคนเป็นไม่อยากเห็นจะไปหาก็อายไอ้วันแล้วยังไม่คลายไม่สลายคนหลังยังคอย คนสมัยช้ำตาลบานนี้และเปรียบใจตัวสีมัน นี่เสี่ยวเมืองบนเมื่อนักคนละจากเถื่อจากยามมาตามหัวใจว่าคิดถึงคือเขาเราต้องดูตกต่างความทรมานนี่คือการรอคอยพี่จากน้องไปไปใกล้กับน้องสลอยคิดบ้างนะคนละคอยแต่ละน้อยแทบขาดร้อนร้อน
เช็ดเช็ดอย่างตายออก
ถ้าหากจะคิดนอกใจ จะรักสาวใดคิดไว้ในใจสังหรณ์ที่ก่อนละนั้นเขาเพ้อยามนอนเขาอาวรณ์คนเราดังไฟเผาสวงห่วงบางหน้าคนละคอยอยู่หลัง ห่วงเขาบ้างอย่าคิดตามลวงคนเขาคอยทั้งห่วงทั้งห่วงรักล้นละสวงห่วงเขาบ้างสิ เป็นปีเป็นเดือนคอยท่าเป็นปีละเป็นเดือนคอยท่าคำสัญญายังย้ำของเก่าคำหนึ่งจะมาละนอกเหนือบายตาตายน้องมาแล้วแกวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงบอกกันจงละสว่างยังเสมอเห็นไฟบ่คือ ได้เห็นอาย อาจารย์แล้วก็ตีเสียงเสียงเสียง
เจ้าใส่รับสิ่งค่ะอาจารย์